กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุขคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับอาลีบาบานะครับผม มาบอกจาภาษาอีสานตามสไตล์นมอุบลคนโกผู้เก่าผู้เดิมนะครับผม วันนี้มาให้สระน้ำให้เด็กๆครับ อยู่หลังบ้านครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งสระว่ายน้ำของเรานะครับผม ตรงนี้เลย เด็กๆของเรานะครับผมเดิมที่จะเอาน้ำใส่ล้อรถนะครับผม ก็พอดีขุดไอ้คาออก มันเป็น บ่อน้ำอยู่นี่เวลาฝนตกมามันก็สีหงก็เลย ปล่อยน้ำใส่เบิ่งกันนะ พุ่น สมาชิกเด็กๆมอมแมมเลยเบิ่งเนี่ย ปกติเป็ดเพิ่นก็สิมักเล่นน้ำอยู่แล้วครับผมเพื่อผ่อนคลายคลายร้อนนะครับผม เพื่อเขาจะบ่ได้เครียดนะครับผมพวกเป็ดพวกนี้เขาต้องเล่นน้ำ แต่เขาก็มี น้ำตรงฝุ่นให้เพิ่นเยอะนะครับ เดี๋ยวมันก็บกไปเองมันครับ น้ำตัวนี้ เพราะมันเป็นดินธรรมชาติบ่ได้เฮ็ดเป็นอันนี้เดี๋ยวมันก็บกครับ น้ำมันก็ลดมันก็แห้งไปเอง ดินแห้งแล้วก็จะเปิดให้อยู่ วันนี้ก็มาเฮ็ดสระว่ายน้ำให้ เด็กๆเฮาครับผมอยู่สวนหลังบ้านครับผม หน่อไม้ก็เกิดพี่น้อง หน่อไม้เกิดแล้วเบิ่งเนี่ยหน่อไม้ เบิ่งเอาไปเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้เฮามีอยู่สามหน่อ เอาดู หน่อบักเอฟเด้หนึ่งสองสาม สามหน่อเกิดแล้วสิไปกินอยู่หรอกพี่น้อง ตอนนี้ก็ไว้ให้เป็นลมเงาของเป็ดของไก่ครับ ไผ่ยังหรอกจ้ะ ตอนนี้ก็ไว้ให้เป็นลมเงาให้เป็ดให้ไก่ นะก็ให้บรรยากาศครับผมมื้อนี้ก็มาเฮ็ด พาพี่น้องเข้ามาชม สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำของเด็กๆพวกเนี้ย เด็กๆเพิ่นก็สิอาบ อาบน้ำสกปรกแล้วก็มาอาบน้ำสะอาดนะครับผม จักความอยู่ได้พี่น้องพวกเนี้ยเป็ดของเราก็ เพิ่นสิเล่นน้ำอยู่ในสระ สระตัวนั้นเพิ่นก็สิมาอาบน้ำ สะอาด พวกเนี้ย จักความอยู่ตัว ตัวนี้สระส่วนรวม ตัวนี้สระส่วนตัว นะครับน้ำสะอาด พอเล่นน้ำสกปรกแล้วก็มาเล่นน้ำสะอาดนะครับเปลี่ยนชุด นะ ไปลงนู่นอีกแล้ว เป็ดต้องเฮาครับ โอเคครับผมพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนครับผมทักทายพี่น้องยามแลงครับผม บ่มีหยังเว้าหลายยายห่างกับกิจกรรม คลายเครียดนะครับผม ยามมื้อแลงครับผม ฝากเป็นกำลังใจสุภูสุคนครับผมบ่ว่าคนอยู่ทางไกลทางไกลนะครับผมเอาบรรยากาศ สวนหลังบ้านมาให้พี่น้องเฮาได้รับชมนะครับผมผู้ใด ไปทำการทำงานหรือว่าผู้ใดอยู่ทางไกลนะครับผมบรรยากาศสวนหลังบ้านของเฮาครับผม หากผู้ใดขึ้นฮอดบ้านนะครับผมก็เอาบรรยากาศแบบนี้มาให้ นะครับผมผ่อนคลายนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนครับผม ให้ทุกคนก็ มีความสุขนะครับผมคิดสิ่งใดก็ ให้สมดังปรารถนาให้ลำลำรวยๆสุผู้สุคนครับผมร่างกายแข็งแรงนะครับผม วันนี้ก็ บ่มีอย่างไรครับผมมาเว้าจาภาษาอีสานนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ